เรากำลังเดินไปขึ้นเครื่องบิน ที่สนามบินสุวรรณภูมิกัน
เมือง
เมืองอะไร คนต้องคอยลบเมลคำตอบ คุณนัทครับ ผู้ร่วมทริปของผมครับวันนี้
ครับ
นี่
ผู้ร่วมทริปและ
และเจ้าของบ้านที่ยินยอมให้ผมไปซุกหัวนอนด้วย เป็นทริปที่ผมไม่มี
และผู้สนับสนุนทางการเงินอย่างเป็นทางการณตอนนี้
<laughs> เป็นทริปที่ผมไม่มีทั้งที่อยู่และไม่มีทั้งเงิน <laughs> เศร้าใจ
เรื่องแรกอะก็คือว่าเราต้องไปเกตไหนฮะ
เราไปเกรด เอ เลย เราอยากได้คะแนนดีๆ
อ่าตัดตัดตัด
<laughs>
ต้องไปเกต
ไม่ใช่เกรดเกรด จีสอง
จีสอง
จี สอง ไปทางนู้นฮะ พี่นัทครับ ผมมีคำถาม
ที่นั้นมีคำตอบ
ยังยังไม่ได้ถาม มันมีเมืองเมืองหนึ่งในโลกเนี้ย คนต้องคอยลบเมลทิ้งประจำเลย เมืองนั้นคือเมืองอะไรครับ
คุณจะไปรู้ได้ไงวะ
<laughs> คือเมืองเมลเบิร์นครับ เพราะว่าเขาได้เมลเบิร์นฮะ เลยต้องลบทิ้งอันหนึ่ง โอเคป่ะ
ขำเลยฮะนี่เลยเราจะเล่นอย่างนี้ทั้งทริปเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้แค่เริ่มนะ อันนี้คิดมาจากบ้านละ เรากำลังเดินไปขึ้นเครื่องบิน ที่สนามบินสุวรรณภูมิกัน ไปเมลเบิร์นเย้ผมกับนัทมาถึงเมลเบิร์นแล้ว
ดีใจด้วยครับ
เย้
แล้วเมื่อกี้มีคำถามอะไรจะถามนะ
นัทครับ มาถึงเมลเบิร์นแล้ว นัทลบเมลหรือยังครับ
อย่างเลยครับ
ระวังเมลเต็มนะ เพราะเมลมันมาเบิ้ลครับ
ครับ
ไปเราไปเถอะแคนาดาป่ะ
ไป แคนาดาหรือ
ให้พวกทุกคนครับ เรามาถึงบ้านของเพื่อนนัดของผมแล้ว
ดีใจด้วยครับ
Croydon อยู่ใกล้ๆเมลเบิร์น ก็คืออยู่ชานเมืองทางทิศตะวันออกของเมลเบิร์นนี่เอง โอ้บรรยากาศรอบๆบ้านชิลมากฮะ อยู่ชานเมืองครับผม เรามาเดินเล่นกัน ผมกับนัทนะ มาเดินเล่น รอบๆบ้านสวนแถวบ้าน
และนี่คือห้าโมงครึ่ง
อ่าเนี่ย เดี๋ยวขอวนตัวให้ดูสวนหน่อย นิดนึง แวบ นี่ถ้าได้ยินเสียงนกนะ ไม่ใช่นกธรรมดา เขาเรียกว่านกอะไรนะนัท
มันเรียกว่านก
นกกระตั้วใช่ไหม
กระตั้ว
มันนกกระตั้วมันจะคล้ายๆ จริง ๆ มันจะคล้ายๆนกแก้วมาคอใช่แต่ตัวเล็กกว่า
มาคอนี่ไม่แน่ใจเลยครับหรือมัน
ประมาณนั้นป่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตนะ หรือ suburb ที่ชื่อว่า Croydon ครับ เป็นชานเมืองเมลเบิร์นอยู่ทางทิศตะวันออก ห่างไปนิดเดียวก็จะมีแบบเหมือนเป็นโซนภูเขาแล้วอะ
อ่า
ชื่อว่า Mount Dandenong ถูกไหมฮะนี่ทำการบ้านมา
ต้องนะฮะ ถูกต้องรอบรอบรอบนี้ที่เราจะเดินอ่ะมันยาวประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร
อ๋อ
มันก็มีสนามกอล์ฟมีสนามบอล มีสนาม
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยอะ
ฟุตตี้ อ่า
อืม
แล้วก็แล้วก็ในขณะเดียวกันสนามกอล์ฟกับสนามบอลบางส่วน มันจะเป็นพื้นที่รับน้ำเวลาฝนตกหนักแบบหนักมากๆในทีเดียวอะไรเงี้ย
มันก็จะยอมให้น้ำท่วม
ที่ตรงนี้จะเป็นที่แบบอุ้มน้ำไว้ก่อน
สนาม
เออ
แทนไปท่วมบ้านคนงี้
อะไรอย่างนั้น
แต่เมืองไทยเราเป็นไงครับ ท่วมบ้านคนก่อน
ครับ
<chuckles> ท่วมอย่างอื่นทีหลัง <chuckles>
ไม่ครับ เขาเรียกว่าน้ำรอการระบายครับ
<chuckles>
คุณอย่า
อ๋อ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับ อากาศสบายมากเลย ยี่สิบสี่ องศา
เปิดแอร์
สังเกตว่าใช่เหมือนเราเปิดแอร์ แล้วก็แดดยังจ้าอยู่นะ ตะกี้เราดูกัน ตอนนี้มันเดือนมีนาคม ซึ่งมันเป็นช่วงปลายๆฤดูร้อนแล้ว
ถูกต้อง
วันนี้พระอาทิตย์จะตกประมาณทุ่มครึ่ง ก็จะมีเวลาเที่ยวนานหน่อย นี่ด้านหลังของเรานะฮะ เป็นสนามกอล์ฟครับ ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณครึ่งรอบนะฮะ เจอน้องอยู่สามหน่วยครับ เฮ้ยสาวพาน้องๆมาเดินเล่น น้องๆน้อง Hello
Hello.
<chuckles> ในสวนนะฮะ มันก็จะมีเก้าอี้ ไว้นั่งพักเป็นระยะระยะนะครับ คุณนัทเขาเล่าให้ผมฟังว่าเก้าอี้นี้มีไว้ทำไมครับ
เราสงสัยครับว่า ที่นี่มันจะเดินเดินไปสมมติ
เก้าอี้
อย่างเมื่อกี้มันจะแบบอยู่ๆก็เอามีเก้าอี้ตั้งอยู่ตัวหนึ่ง
ตั้งแบบงงๆนะ
ตั้งอยู่งงๆตัวหนึ่ง
แบบเออแบบอยู่ในที่แบบที่ไม่ควรจะอยู่อ่ะ
เออ
อืม
แต่จริงๆแล้วเขามีไว้เพื่อเพื่อให้แบบว่า เผื่อว่าคนแก่หรือว่าคนที่เขาแบบว่าบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาต้องการมาเดินออกกำลังกายเขาจะได้มีจุดพักครับเพราะบางที
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
บางทีคนสูงอายุเขาก็ไม่ใช่แบบว่าจะบึกบึนเดินทีสามโลครึ่งไม่ต้องนั่งอะไรอย่างงี้ เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยนัด เสียงนกเพียบเลย
ครับ เห็นตัวไหมครับ
เฮ้ย ดูตรงนู้น ดูตรงนู้น ดูตรงนู้น
มันนก นกอะไรครับ
ตัวสีขาวๆเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวซูมก่อน ซูมก่อน ซูมก่อน ซูม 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 เนี่ยนกตัวขาวๆเนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่นกธรรมดานะ มันน่าจะเป็นนกอะไรนะ อยู่ที่สนามกอล์ฟข้างหน้าเนี่ย
Cockatoo เงี้ยเหรอครับ
คอกคาทูใช่ป่ะ
แต่จริงๆมันมันไม่ใช่นะครับ มันแค่หน้าคล้ายกัน
มันเป็นนกที่อยู่แบบน่าจะพวกวงเดียวกับพวกนกแก้ว อะไรพวกนี้ไหม
อ่าเป็นไปได้ครับ
มันอยู่วงเดียวกันนี่ต้องยังไง
มันก็ตัวหนึ่งก็ร้องนำครับ
ตัวหนึ่งเล่นกลอง ตัวหนึ่งเล่นเบส
อะไรอย่างงี้ครับ
ทุย <laughs> ทุกคนเราเจอนกสวยๆอีกสองตัว เราจะเดินเบาๆ เข้าไปใกล้ๆมันหน่อย ตัวสีขาว เอาบินหนีไปแล้ว อ๋อ มึง นี่คือที่มาของคำว่านกนี่เอง
เออ
คำว่านกว่า กูนกแล้ว
นี่มึงอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
คือมึง มึงบินมาออสเตรเลียเพื่อทำอะไรพวกนี้เหรอวะ
ใช่ <chuckles> ใช่ <chuckles> ลงทุนไหม ลงทุนนะ
เออ
แหม เฮ้ย เราต้องแตกต่างดิ
ตอนไปนิวเอ้ยอะไรวะ นอร์เวย์นี่มึงทำอย่างนี้ปะเนี่ย
พูดไม่ออกเลย คิดไม่คิดอะไรไม่ออกเลย
อ้าว
แม่งหนาว
ทำไมวะ อ๋อเหรอ
หนาว วันวัน วันวันๆคิดแต่เรื่อง แม่งกูหนาวทำไงดีวะ
เฮ้ย มึงทนได้ป่ะ
วันวันๆคิดแต่เรื่องเนี้ย
แบบตอนไปคือหนาวแล้วก็คือแบบไม่อยากออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ป่ะ
มี มีอยู่สองวันตอนไปนอร์เวย์ คือ ตอนไปแสงเหนือ ดูแสงเหนือ มันต้องไปดูตอนกลางคืนด้วยใช่ป่ะ
เออ
แล้วถ้าให้ดีอ่ะ มันต้องขับรถออกไปดูในที่โล่งแจ้ง
อ๋อนึกว่าให้ดีนี่ต้องแก้ผ้าด้วย
ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ละ <chuckles> ต้อง ต้อง ต้องออกไปที่โล่งแจ้ง ซึ่งมันจะหนาวกว่าปกติ เพราะว่าลมมันพัดทีก็แบบหนาวจริงอ่ะ ที่โล่งแจ้งก็จะมีลมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เป็นประเทศที่มีลมแรงมาก ก็มีอยู่วันหนึ่งคือ มันเป็นวันที่สามแล้วอะที่เห็นแสงเหนือกันน่ะ แล้วเขาเห็นแสงเหนือที่บ้านเราไม่พออ่ะ เฮ้ย ไปถ่ายที่โล่งแจ้งกันอะไรเงี้ย
อืม
คนอื่นเขาไปกันหมดเลย ชัดแป้งอะไรเงี้ย จะเด็ดไปกันหมด
แล้วมึงทำอะไร
กูอยู่เฝ้าบ้านจ้ะ
จริงดิ
จริง
แค่
กูหนาวจนแบบกูพอละ
หรือเป็นเพราะเสื้อมึงแบบไม่ไม่เจ๋งเท่าคนอื่นอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่น่าจริง เสื้อกูจัดเต็ม แต่กูเป็นคนขี้หนาว
มัน จริงเหรอ
จริงๆจะฝืนๆออกไปก็ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไปไม่ไหว แต่มันแบบฝืนๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าเห็นแสงเหนือมาสามวันแล้วอ่ะ ก็ ก็ซึมซับมันมาประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
แล้วคนอื่นมันบ่นหนาวไหม
ก็บ่นก็บ่นกันทุกคนแหละ แล้ววันนั้นน่ะคือแสงเหนือหน้าบ้านมันสวยมาก
อ๋อ
ก็คิดว่าแบบ
อืม
เออมันสวยพอแล้วอะ
อืม
อ่ะพอก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มึงอาจจะเหมือนกูนะคือแบบหนาวหนาวนี่ทนไม่ได้ว่ะไอ้พวกแบบไปเล่นสกีไปเล่นสเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คือไปได้นะแต่ให้ทนนานเนี่ยไม่ไหว
ประมาณนั้น คือถ้าคืนนั้นน่ะยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่รู้สึกว่ายังไม่พอใจแสงเหนือกูคงไปแหละ แต่วันนั้นมันเป็นคืนที่สามแล้วไง
อืม
ที่แบบได้เห็นแบบเต็มๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้เราสองคนก็เดินในสวนรอบใหญ่หนึ่งรอบนะประมาณ สามจุดห้า กิโล
ใช่แล้ว
อากาศดีมากอะบอกเลยดีจริงๆ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นศูนย์น่ะพระเจ้า
สองลบหนึ่งเป็นศูนย์
<chuckles> เขาทำได้อย่างไรครับประเทศนี้ สนุกสนานเนี่ยแค่เดินแค่เดินรอบบ้านก็ก็หนุกแล้วอะนี่เหลืออีกเป็นสิบวันนี่
ไม่ต้องไปไหนละเดินรอบบ้านทุกวัน
มันจะสนุกขนาดไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น ไปที่อื่นซิตอนนี้เพื่อนนัดของผมอะหล่อใจดีสปอร์ตกทมทำสเต็กเนื้อออสเตรเลียให้ผมกินด้วยครับแหม
เดี๋ยวทริปนี้เพื่อนไก่จะ
ไม่ใช่ที่
ทดสอบว่าสเต็กบ้านทำเองกับไปกินที่ร้านอะไรอร่อยกว่ากัน
ใช่ อันนี้จะกินสเต็กบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปกินที่ร้าน
แค่นั้น
นี่ดูหน้าตาสเต็กของพี่นัทเขา มีความมีเดียมแรเบาๆ
เริ่ม ทัวร์ เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่
เราถ้าเรามองไปข้างหลังตรงนี้นะครับ
เราก็จะเห็น <laughs> ผิดทาง สถานีรถไฟ Flinders Street เย้เอาไปเดิน
สถานีไอคอนของเมลเบิร์นนะครับ
ใช่ รถไฟทุกคันจอดที่นี่ฮะ
เราไปทางไหนกันดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะแวบ ทุกคนครับ เราก็เดินมาถึงถนนที่เป็น เขาเรียกว่า graffiti เยอะๆนะครับ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ คนเพียบเลยฮะ เป็น Graffiti Street ในใจกลางเมืองเมลเบิร์นนี่ครับ นี่คนนี้คนนี้เขากำลังทำ graffiti อยู่ครับกำลังฉีดอยู่เลย พี่คนนี้เขาจ้าบมาก นี่ครับ มือทำ graffiti อันนี้เป็นแลนด์มาร์กอันหนึ่งของเมืองนี้เลยนะฮะ คนมากันเยอะมากครับ เดินเดินอยู่หิวครับ Krispy Kreme ซะหน่อย เฮ้ย นกตัวเนี้ยทำไมทำอะไรไม่เป็นเลยอะพี่นัทครับทำไมนกตัวเนี้ยทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
ทำไมครับ
นกมันกระจอก
ขำครับ
Just say you won't let go. Just say you won't let go. 切記光天，明天見，尷尬都不要，讓我貌似天神，裝作睡滿分，與你歡笑。
นัดครับ วันนี้เราจะมาลองกินอะไรกันในเมลเบิร์น
เราจะมาลองกินร้านอาหารไทยชื่อดูดีนะครับ ดูดีป้ายแดง
อ่าร้านอาหารไทยดูดีป้ายแดงนี่ป้ายอยู่ตรงนั้นไปเราลองไปกินกัน ทุกคนครับเราต้องกินร้านอื่นแล้วฮะ นี่คือคิวเข้าร้านอาหารไทย
จบนะครับ
ที่ Swanston Street นะ กลางเมืองเมลเบิร์นอดกินครับ ร้านดูดี คิวยาวประมาณครึ่งกิโลได้ครับ อดกินไป
หรือว่าอยากไปลองกินที่ Box Hill ไหมครับ เรานั่งรถไฟกลับไป
รสชาติมันเหมือนกันไหม
เออเหมือนกัน
อ่ะไปเราไป Box Hill ก็ได้
นั่งรถไฟกลับไปแล้วขึ้นรถแล้วไปลงที่
เราขับรถ
Box Hill เพราะว่ามันทางกลับอยู่แล้ว
ไปทางผ่านขากลับ
โอเค
ทุกคนครับเรายังไม่หมดความพยายามฮะเรามากินร้านดูดี
ที่ไหนครับ
ที่สาขาย่าน Box Hill ครับ
ครับ นี่คือร้านนะครับ แล้วก็คิวคิวเหรอครับ
นี่คือร้าน ตอนนี้ก็คือคิวนะครับ คิวยาวอีกแล้ว
โอเค
พนักงานมาให้สั่งล่วงหน้าเลยเราก็อดกินอีกแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวเราต้องมาจัดรอบหน้านะครับ แต่ว่ารอบนี้คงไม่ได้อยู่แล้ว
รอบหน้านะฮะเราจะไปหาร้านอื่นกินกันแทนครับวันนี้ผิดหวังเล็กน้อยอันนี้เราเดินมาเจอร้านไชน่าบาร์ฮะเป็นไงน่าโดนไหมร้านนี้เพื่อนนัดของผม
ครับก็เรียกว่าเป็นร้านถ้าเข้าไปกินก็คือรำลึก
บอกว่า รำลึกอดีต
รำลึกอดีตนะครับ เป็นร้านที่แบบเวลาที่ตอนนั้นตังค์น้อย ที่นี่ก็จะเป็นที่พึ่งของเรา
เอาไว้กินยามยากไร้
รสชาติโอเค ปริมาณเยอะ
โอเค
อะไรอย่างนี้
ไปจัดดีกว่าวันนี้มากินอาหารจีนกันฮะ
ครับ ไปเลยครับ
หลังจากผิดหวังกับอาหารไทยที่คิวแน่นเหลือเกินตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วครับของผมเป็นข้าวผัดเนื้อครับ
ครับ จานนี้
ไม่ใช่สิของผมเป็นข้าวราดเนื้อผัด
ครับ
อ่า
นี่ข้าวผัดหมูกรอบนะครับ
ของนัทเป็นข้าวผัดหมูกรอบฮะ
ระดับความใหญ่ของจานนี้ประมาณว่าจับกัง
สำหรับจับกังพอควรนะมันใหญ่มากกินข้าวแบบจีนๆก็จะต้องใส่ chili oil นะฮะเพิ่มรสชาติ
นี่คือร้านที่เราฝากท้องไว้ตอนที่ชีวิตเป็นจับกังนะครับ
ครับราคาไม่แรงฮะอาหารปริมาณเยอะกินกันดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต Coles นะฮะในเมลเบิร์นออสเตรเลียครับเราก็เดินมาเจอเนื้อจิงโจ้ครับขายอยู่ในซูเปอร์ฮะตอนนี้มันขายอยู่ที่กิโลละสามสิบเจ็ดเหรียญก็ประมาณเกือบเกือบพันบาทครับกิโลนึงครับเหมือนตอนนี้ลดราคาด้วยอ่ะแพ็คนี้ก็สิบห้าดอลลาร์ออสเตรเลียครับหนักสี่ร้อยกรัมที่นี่เขากินเนื้อจิงโจ้กันเป็นปกตินี่มีบดๆทำเป็นเบอร์เกอร์ด้วยเดี๋ยววันไหนเราจะลองโดนสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ Thousand Steps ต้องเดินขึ้นไปทางนี้ครับไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ร้อนครับถอดเสื้อกันหนาวเรียบร้อยฮะเราเริ่มเดินกันแล้วครับผมคนเดินตามมันพรวนเลยทำไมเราเป็นคนนำนะเนี่ยเราช้านะ